แน่ๆถ้าเธอไม่ลดการทิ้งทุกสิ่งให้น้อยลง จะกินจะนอนคิดให้ดีซะก่อน
จะทำสิ่งใดคิดให้ดีซะก่อน
จะเป็นขยะเท่าไร
ทำไรอะไรแค่ไหน
คิดให้ดีซะก่อน ขยะมันเยอะก็เธอชอบทิ้ง
ขยะมันเยอะก็เธอชอบใช้
ขยะมันเยอะคงไม่ใช่มันแย่
แย่แน่
บอกว่าแย่แน่ๆฉันบอกว่าแย่แน่ๆถ้าเธอไม่ลดการทิ้งทุกสิ่งให้น้อยลงด่วน
ๆแย่ แน่ๆ
และหลานคะนั่นก็คือเรื่องด่วนเรื่องที่หนึ่งที่คุณป้านิดอยากจะขอร้องให้คุณหลานๆช่วยกันในวันนี้ทำง่ายๆใช่ไหมคะ เรื่องของการลดขยะ หลานๆพยายามใช้ทุกอย่างให้น้อยลงบางอย่างถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้อย่างเช่นเวลาหลานๆไปซื้อของนะคะ ถ้าของชิ้นนั้น มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแล้วก็ซื้อมาชิ้นเดียวก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงก็ได้หลานๆก็บอกคุณแม่ค้าว่าไม่ต้องถุงก็ได้นะคะ และหลานๆก็ถือของกลับมาเองถ้าหลานๆเอาถุงกลับมาด้วยหลานอาจจะต้องทิ้งถุงไปและถุงนั้นก็จะต้องกลายเป็นขยะไปโดยไม่จำเป็นใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องด่วนเรื่องที่สองที่คุณป้านิดอยากจะขอร้องให้คุณหลานๆช่วยกันนั้น อีกสักครู่ค่ะจะบอกแต่ตอนนี้มีเรื่องด่วนรออยู่นะคะคุณป้านิด ขออนุญาตทักทายคุณหลานสัก สองสามคนนะคะที่โทรศัพท์เข้ามา หาคุณป้าเมื่อวันแรกของรายการของเราคือเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ สายแรกเลยค่ะที่โทรเข้ามาเป็นสายที่ประทับใจมากเสียงใสๆของคุณหนูตื่นเช้าอายุเพียง5 ขวบเท่านั้นเองนะคะคุณหนูนฤมลไม่ทราบว่าวันนี้ดูรายการอยู่หรือเปล่าคุณปณิตขอบคุณมากเลยนะคะที่ อุตส่าห์โทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจกัน แล้วก็เสียงของคุณหลานที่มีชื่อว่าทิพย์นะคะเสียงใสมาก8 ขวบแล้วก็ของน้องอัดนะคะ6 ขวบ แล้วก็มีสายจากต่างจังหวัดด้วยนะคะจังหวัดตราด จากลำปางก็มีจากเพชรบูรณ์นะคะ คุณพ่อโทรมาคุณพ่อของน้องณัฐนิตเสียงใสมากผมโทรจากเพชรบูรณ์ครับคุณป้านิดเนี่ยดีใจมากเลยนะคะที่มี สายจากคุณพ่อคุณแม่โทรเข้ามาต่ออุตส่าห์ต่อโทรศัพท์ให้กับคุณลูกนะคะอย่างของน้องป๊อปนี่นะคะที่อยู่ราชินีโทรเข้ามาไม่ติดนะคะ ก็ต้องออกไปโรงเรียนแต่ก็โทรมา ใช้มือถือโทรมานะคะขับรถไปกับคุณแม่อยู่ในรถก็อุตส่าห์ใช้มือถือโทรเข้ามาก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ โทรศัพท์ทุกสายที่โทรเข้ามาหาคุณปณิตและก็อีกหลายๆสายที่ปณิตไม่สามารถจะรับได้นะคะ เอาละค่ะ มาถึงเรื่องด่วนเรื่องที่สองที่อยากจะขอร้องให้คุณหลานๆช่วยกัน นั่นคือเรื่องของการที่ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ด่วนเลยค่ะ
ข่าวว่าฟ้ามีควันดำลอยมา ข่าวว่าน้ำทะเลสูงขึ้นทุกปี ข่าวว่าโลกกำลังร้อนขึ้นทุกที ข่าวว่าแผ่นดินกำลังแห้งแล้งข่าวว่ามีคนอดตายโอ้ยนี่มันข่าวร้ายร้ายจะทำยังไงดี ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วนแทนต้นไม้ที่เคยมี ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วนให้โลกเขียวขจี ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วนปรับอากาศให้โลกนี้ทำทันทีปลูกต้นไม้ด่วน ข่าวว่าฟ้ามีควันดำลอยมา ข่าวว่าน้ำทะเลสูงขึ้นทุกปี ข่าวว่าโลกกำลังร้อนขึ้นทุกที ข่าวว่าแผ่นดินกำลังแห้งแล้งข่าวว่ามีคนอดตายโอ้ยนี่มันข่าวร้ายร้ายจะทำยังไงดี ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วนแทนต้นไม้ที่เคยมี ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วนให้โลกเขียวขจี ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วน ปลูกต้นไม้ด่วนปรับอากาศให้โลกนี้ทำทันทีปลูกต้นไม้ด่วน
นั่นก็คือเรื่องด่วนๆเรื่องที่สองที่คุณป้านิดอยากจะขอร้องให้คุณหลานๆช่วยกันนะคะ เรื่องที่สามมีค่ะวันนี้มีเรื่องขอร้องกัน3เรื่องนะคะอยากจะขอให้หลานๆหยุดทิ้งอะไรลงในทะเลด่วนเลยค่ะคุณเต่าเขามาขอร้องด้วยตัวเองเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ
เดินดุยดุยลุยทะเลขึ้นมา มีเรื่องด่วนที่สุดจะแจ้งว่า หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล เต่า ลายรายตายไปแล้วเพราะเธอ เต่าลายรายไม่สบายเพราะเธอ โปรดเห็นใจให้ความปราณี ขอร้องอีกที หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล โปรดเห็นใจให้ความปราณี เพราะว่าตอนนี้สัตว์ทะเลมากมายตายไปแล้วเพราะเธอ สัตว์ทะเลมากมายไม่สบายเพราะเธอ โปรดเห็นใจให้ความปราณี หยุดเถอะนะคนดี หยุดทิ้งอะไรอะไรลงในทะเล หยุดทิ้งด่วน เดินดุยดุยลุยทะเลขึ้นมา มีเรื่องด่วนที่สุดจะแจ้งว่า หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล เต่าลายรายตายไปแล้วเพราะเธอ เต่าลายรายไม่สบายเพราะเธอ โปรดเห็นใจให้ความปราณี ขอร้องอีกที หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล หยุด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 ทิ้งอะไรลงในทะเล โปรดเห็นใจให้ความปราณี เพราะว่าตอนนี้สัตว์ทะเลมากมายตายไปแล้วเพราะเธอ สัตว์ทะเลมากมายไม่สบายเพราะเธอ โปรดเห็นใจให้ความปราณี หยุดเถอะนะคนดี หยุดทิ้งอะไรอะไรลงในทะเล หยุดทิ้งด่วน
นั่นก็คือเรื่องด่วนๆ3เรื่องที่คุณปณิตอยากจะขอร้องให้คุณหลานๆช่วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วคงต้องพบกันใหม่วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะตื่นเช้าๆค่ะ
ตื่นกันหรือยัง ตื่นกันหรือยัง ขอโทษที่เสียงดังก็อยากปลุกเธอจังคนดี
ตื่นดีไหมเอ่ย จะ6 โมงเช้าแล้วเนี่ย
แต่เธอยังอ่อนเพลีย
ก็นอนต่อ
ใครตื่นกันแล้วมายืดแข้งยืดขาเอ้า1 2 3 4 5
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 อ้าว1 2 3 4 5
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ลงมา
มา
เก็บจัดปัดที่นอนให้เรียบร้อยก่อนไปทำอะไร